สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง WASAN พาเพลินนะครับ กลับมาพบกันอีกแล้วครับในรายการหมากฮอสออนไลน์นะครับ คู่แรกของวันนี้เป็นท่านเซียนกอนะครับหมากม่วงสีเขียวนะครับ เป็นรูปธงชาติบราซิล เจอกับท่านเซียนลินะครับ ท่านเซียนลินี่ก็ ให้ชมคลิปเมื่อวานนะครับ บางคนยังติดใจในฝีมือครับ ก็เลยเอามาให้ชมอีกรอบนะครับ ไหนครับ ขึ้นสิบเอ็ดไหมอ๋อไม่ขึ้นครับ ขึ้นมาฝั่งนี้ อย่าลืมนะครับ ชมคลิปจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจผมกันด้วยนะครับ เดินแรกมาสิบเก้า น่าจะแทรกเข้าสิบห้า หลบมาแย่สองไหม อ๋อ ไม่เลือกที่จะแย่สองครับ แย่สองหมายถึง อ๋อ แย่มาสิบแปดไม่ได้ครับ โทษที มีอีกตัวอยู่หมายเลขเก้านะครับ เกมนี้ดูเหมือนง่ายๆครับ ถ้าเข้าหมายเลขสามเมื่อกี้จะเป็นอะไร เข้าหมายเลขสามน่าจะเดินหลบ งงเหมือนกัน โอ้ เดินมาแบบนี้โดนสามเลยสิครับ พลาดอย่างจังเลย น่าจะลืมเห็นนะครับ ไม่เดินต่อแล้วครับ สุดยอดว่างั้นชม ปล่อยเวลาหมดครับ ไม่อยากกินนะครับ ถ้ากินไปแล้วมันจะรวมแหลกหลายต่อ เวลาแพ้ แล้วจะเสียเหรียญเยอะอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็ แล้วแต่ ผู้เล่นนะครับ เป็นสิทธิ์ของแต่ละคน บางคนก็ใจดีครับ เดินกินให้ เหรียญมีเยอะ อันนี้เป็นการเล่นกันในโหมดแข่งขันนะครับ หรือว่าโหมดเล่นเอาเหรียญนั่นเอง ส่วนมากก็จะเอาแค่ในโหมดนี้นะครับมา เพราะว่า เดินไวดีครับ ผมไม่ชอบอะไรที่ชักช้า แทรกกินน่าจะปล่อยครับ ขึ้นมายี่สิบสี่โดนฟรีแน่นอนครับ หนึ่งตัว เข้าสามเอ็ด ปล่อยให้กินครับ เข้าหมายเลขเจ็ด ดึงมาเชือดจบครับแบบนี้ ก็เป็นท่านเซียนลินะครับ เอาชนะไปสองเกมรวดนะครับ มาชมคู่ต่อไปกันเลย อันนี้เป็นท่านเซียนไทยนะครับ เจอกับท่านเซียนเดียว คู่นี้เจอกันสี่เกมสี่กระดานนะครับ ท่านเซียนไทยหมากหงาย ส่วนท่านเซียนเดียว หมากห่วมสีส้ม เดินขึ้นมาแย่ทิ้งทันที สี่ตัวเท่ากันนะครับ ถือว่าดูสูสี ครับ ออกกว่าเข้าแรกครับ ขึ้นมาจับกินฟรีดีกว่างั้น ก็ทำให้ท่านเส้นเดียวนะครับ ท่านเส้นเดียว มีมากกว่าหนึ่งตัว มากมากกว่าหนึ่งตัวนะครับ จะดึงเกมไว้ได้นานสักเท่าไหร่กัน จับกินสิบเก้าเลยไหม ไม่น่าจะมีทางหลบแล้วล่ะอ๋อ เขาขัดมาแย่ทิ้งจบ อาจจะวิธีจบคนละแบบกันนะครับ แต่ก็ผลลัพธ์เหมือนเดิมนะครับ ก็เป็นท่านเซียนเดียวนะครับ ชนะไปในเกมแรก ท่านเซียนไทยนี่ก็ฝีมือไม่ธรรมดานะครับ น่าจะเอาคืนได้
Hmm. Hmm.
หืม โอ้โห โดนสามเลยครับ แม่เอาคืนได้สวยครับ ไม่ครับ บีบจับเลย หมดทางเดิน แม่ยังดิ้นสู้จนได้ครับ จนวินาทีสุดท้ายเลย จบเกมนะครับ ก็ ชนะกันคนละเกมอยู่นะครับ เรามาชมเกมที่สามคู่นี้กันต่อ ถือว่าแก้มือได้สวยครับ ถ้าคู่แข่งผิดพลาดนะครับ เราต้องรีบจัดการเลยนะครับ ถ้าเห็นโอกาส ถ้าเราช้าเดี๋ยวโอกาสมันจะหลุดลอยไปก่อนนะครับ อาจจะเป็นเรา ที่เป็นฝ่ายโดนเล่นงานซะเอง มีฟรีครับอีกตัว เป็นท่านเซียนเดียวครับนำอยู่ โอ้โหแต่โดนจัดสองครับ หมากสามต่อสี่ จะเอาอยู่ไหม แหมไปจับสิบแปดไม่ได้ครับเมื่อกี้ หมากกลับมาเสมอกันอีกครั้ง แต่เหมือนว่าท่านเซียนไทยจะต้อง สังเวยไปหนึ่งตัว น่าแค่เดินรอเวลาครับ ทีแรกนึกว่าแต่แกจะได้เปรียบ เอาไปออกมาเสียเปรียบซะงั้น จะเดินถ่วงเวลาไว้ได้นานสักเท่าไหร่กัน ถ้าเมื่อกี้เดินพลาดเดินไปหมายเลขแปดเนี่ย พลิกเกมกลับมาเสมอได้นะครับ หยิบสองไว้ฮะ ยอมไหมครับ ยอมครับเดินให้กิน ตอนนี้สกอร์เป็นท่านเซียนเดียวนะครับนำอยู่สองต่อหนึ่งเกมนะครับ เรามาชมเกมสุดท้ายของคู่นี้กันนะครับ แล้วก็เป็น เกมสุดท้ายของคลิปวิดีโอนี้นะครับ ว่าท่านเซียนไทยจะตีตื้นขึ้นมา สองสอง ได้ไหม สำหรับผู้ที่มาเข้าชมใหม่นะเคยเข้าชมใหม่นะครับ ไม่ทราบนะครับว่าชื่อมาจากไหนไปค้นหาในเกมไม่มีนะครับ เป็นนามสมมตินะครับที่ ใกล้เคียงกับชื่อจริงนะครับ เอามาหนึ่งพยางค์นะครับ แล้วก็ ผมเติมเซียนให้เองครับ ข้างหน้าไม่มีอะไรครับ เพื่อจะได้เรียกให้ดูดีกัน ให้เกียรติกันนะครับ เอามาแค่หนึ่งพยางค์เพราะว่าอยากให้แบบเดาได้เล็กน้อยนะครับ ว่าเขาคือใครอะไรเงี้ยเผื่อไปหาดูเองนะครับ เอามาทั้งหมดจริงๆเลยไม่ได้นะครับเดี๋ยวจะเกิดปัญหานะครับ การดามงดราม่าเพราะว่าเคยมีประวัติมาแล้วนะครับ เราก็เลยต้อง safe safe นิดนึงหลายคนสอบถามนะครับทำไมเปลี่ยนซีซั่นบ่อยเหลือเกินนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่อารมณ์นะครับ บางทีอยากปรับเปลี่ยนใหม่อยากเปลี่ยนเอฟเฟกต์ใหม่นิดหน่อยก็เปลี่ยนซีซั่นไปเลย เท่ดีครับ ไม่มีอะไรครับ สนุกขำๆกันไป ตอนนี้สถานการณ์เป็นยังไงบ้างเนี่ย มัวแต่โม้เรื่องอื่นอยู่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกตัวเท่ากัน
Hmm.
ดูเหมือนว่าเทียนเซียนไทยจะหมดเวลาหรือเปล่า คิดไม่ทันละโดนสามปิดท้ายครับแหมสปอร์ตครับให้กินสามเลย ก็จบไปนะครับ เป็นท่านเซียนเดียวนะครับ ชนะไปสามเกม แล้วก็ท่านเซียนไทยชนะหนึ่งเกมครับ ก็ถือว่าสุดยอดด้วยกันทั้งนั้นครับ ใครชอบก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe ผมกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ